ใครว่านอนก็แค่หลับ ลองหมอนแม่เหล็กใบนี้ดูก่อน แล้วจะรู้ว่าการนอนดีเปลี่ยนชีวิตได้
นี่คือหมอนสุขภาพ R-Cool รุ่น Magnet นะคะ เป็นหมอนที่ใช้ Memory Foam แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเยอรมัน วัตถุดิบคุณภาพจาก บี เอ เอส เอฟ ที่ได้มาตรฐานสากลเลยนะ
ความพิเศษคือเขามีปุ่มแม่เหล็กใหญ่ หก จุดอยู่ภายในหมอนค่ะ
ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นขณะหลับ ลดอาการปวดคอ ปวดบ่า และช่วยให้นอนหลับสนิทขึ้นแบบรู้สึกได้เลยอะตัวหมอนนะคะ ออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับต้นคอและศีรษะได้พอดี ไม่มีแรงกดทับ นอนนานแค่ไหนก็ไม่เมื่อย ไม่ยุบตัวง่าย แถมคืนรูปทุกครั้งหลังใช้เลย
ที่สำคัญหมอนรุ่นนี้ป้องกันแบคทีเรียไรฝุ่นและระบายอากาศได้ดี
ปลอกหมอนถอดซักได้ใช้งานสะดวกและรับประกันให้อีก สาม ปีเต็ม แต่มีทริคเล็กน้อยนะ ห้ามตากแดดแรงเด็ดขาด เพราะแดดแรงจะทำให้เนื้อ memory foam เสียทรงได้ ใครอยากนอนหลับลึกหลับดีแบบสุขภาพดีขึ้นทุกวันต้องลองเลย R-Cool รุ่น Magnet Pillow นะ
ตอนนี้ทางแบรนด์ถ้าใครสนใจเขามีให้ทดลองหมอนฟรีถึงบ้านด้วยนะคะ